นี้มาเยอะเนี่ยแล้วเราก็เพิ่มขึ้น
ครับ
เป็นหัวหน้าคณะมวยจากหัวหน้าคณะมวยอยากเป็นโปรโมเตอร์ก็จัดมวย
ตอนที่คุณทรงชัยอ่าเป็นโปรโมเตอร์มวยครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ครับ
อ่าอยากทราบผมได้เงินเท่าไหร่ครับ
ครับ หมายถึงเงินก้อนแรกที่เอาไปใช้จ่าย
อายุสิบเก้าเองนะ
สิบเก้า
มันจะเป็นตำนาน
โปรนั่นคือโปรโมเตอร์แล้ว
เป็นโปรโมเตอร์แหละ ก็รวมไปแล้ววันนั้นเกิดกำไรต้อง
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
โอ้แล้ว
อืม
ในชีวิตเยอะฮะ
คนเยอะไหมครับคนเยอะ เริ่มอันนี้คือสิ่งที่เริ่มและอยากจะทราบว่าสิ่งที่เคยจัดและใหญ่ที่สุดนี่
ครับ เราได้ทำไว้ตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นบันทึกไว้นะเราเก็บได้สามล้านสองแสน
อืม
ทำไมถึงเลือก
ถึงมาชกมวยครับ
ข้างพอดีข้างบ้านเขามีค่ายมวยอยู่ไงครับเราก็เห็นพี่พวกพี่ๆเขาวิ่งกันอยู่ทุกวันกางเกงมวยงั้นเราไม่รู้จักหรอกเราก็วิ่งตามเข้าไปแล้วก็ถามว่าพี่พี่วิ่งกันทำไมอ่ะ
ครับ อ่
อ่า
บอกเขาเป็นนักมวยก็เลยขอสมัครกับเขาพอไปสมัครปุ๊บหัวหน้าค่ายเขาบอกว่าให้ลองตีกระสอบดูดิตีตีไปได้เท่าไหร่เราก็ไม่ทราบหัวหน้าค่ายบอกพอแล้วเราก็ดีใจนึกว่าเขาโอเคแล้ว
า อ่า
อ่า
เทสผ่านนะบอกตีเข่าอย่างกับตั๊กแตนตำข้าว
ครับ
อ้าวโห นอนด่ากลับไป
ไม่รับกูไม่เอา
อ้าว
กอดกระสอบร้องไห้พอดีพี่เทรนเนอร์คนหนึ่งอ่ะที่เป็นเทรนเนอร์รอบเป้าอยู่ในค่ายบอกหัวหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลมันเอง
ครับผม
อ่า
ไอเด็กคนนี้ผมดูแววแล้วหลุมสอนมันเอง
อ๋อ
ก็เลยได้
ได้ไปซ้อมใช่ครับผมต้องไปเป็นเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟต้มเลือด
ฝึกมวยอยู่ในค่าย
อืม
หมูครับแต่ตอนเย็นได้ไปซ้อมมวยแม่ก็ร้องไห้ พอดีพ่อช่วยครับพ่อพ่อช่วยว่าเออตามใจมันเถอะ ไม่อยากจะต่อยมวยก็ปล่อยมันมันรักมันก็ปล่อยมันเลย
อยาก อ่า
ฝึกนานไหมครับกว่าจะได้
เออกว่าได้ขึ้นชกทีหนึ่งครับ
หนึ่งปีครับ
พร้อมแน่ขึ้นมาเจอคู่ชกตอนแรกยังไงฮะ
ใช่ครับ แพ้เลยครับ
อ้าว
เราตื่นเต้นเลยครับขึ้นบนเวทีขาสั่นจำอะไรไม่ได้เลย ผมชกมาตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่อายุสิบสามนะครับชกครั้งแรกถึงครั้งที่ห้าแพ้รวดเลยห้าครั้ง
ครับผม ครับผม
อ๋อ
มาชนะครั้งที่หกครับ
และอยากทราบว่าตั้งแต่คุณทรงชัยเป็นโปรโมเตอร์มาเนี่ยครับอยากทราบว่านักมวยคนไหนที่คุณทรงชัยประทับใจที่สุด
มันมีรูปแบบของบุญและบุบุญนี่คือเป็นความเป็นอัจฉริยะของนักมวยไอ้นี่ใช้สมองใช้สายตาดึงตัวนิดเดียวไม่ว่าจะเป็นสามารถสมรักเนี่ย
อืมเป็นแบบ ครับผม อ่า ครับผม
ยืนอยู่เนี่ยเราไปต่อยเขาเนี่ยต่อยไม่ถูกเขาหลบได้หลีกได้ไอ้ส่วนบูก็แรมโบ้เนี่ยเห็นไหมคนพอแรมโบ้แรมโบ้คนอยากดู
ไม่โดนไม่โดน ลุยแหลก
พอต่อยมาปุ๊บเก้งเดียวมันวิ่งไปแล้ว
ตุบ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 ครับ
แต่บั้นปลายมันจะแตกต่างเพราะพวกนี้เขาป้องกันตัวน้อย
อืม
ครับ
อ๋อ
การป้องกันตัวน้อยก็ต้องแลกด้วยหยดเลือด
ตอนนั้นผมก็เป็นมวยบู๊ครับเดิน
เขาลุยเขาลุยใช่
ครับ
ต่อยเดินไปเดินแทงจับตีแบบนี้ครับผมเป็นมวยซ้ายนะครับอาวุธผมจะเยอะต่อยซ้ายเตะซ้ายแล้วก็แทงเข่าซ้ายภาษามวยโบราณแม่ไม้มวยโบราณเรียกกุมกันพุ่งหอกคือคู่ต่อสู้เดินเข้ามาจะมาต่อยผมหรือจะมาจับคอตีผมผมจะปัดออกข้างแล้วผมก็จะแทงเข่าซ้ายโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ไหมอ่า ครับผม อ๋อ เข่าสวน แล้วเข่า อ๋อ
ไอ้คนยุคปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาในการป้องกันแก้ไขจับข้อตีเข่าเดี๋ยวนี้ไล่แขน
อ่า
มันมันไปฝึกการแก้แก้มวยกันหมดแล้วที่จะมาใช้ศิลปะที่มันจะพัฒนาขึ้นมาแล้วออกอาวุธกันเช่นต่อยหมัดก้าวสืบตรง
การแก้ทางกันตลอดนะ อืม
ทำยังไงจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการป้องกันกันมากกว่า
กลับไปเรื่องของกรณีการแข่งขันบ้างครับ
ครับผม
อ่ารู้สึกยังไงกับนักมวยที่เขาล้มมวยครับ
ครับ
ผมถามว่างั้นเขา เขาคิดผิดน่ะอันดับแรกเขาคิดผิดอย่างตัวผมก็เคยมีคนมาจ้างผม
ครับ
ให้ล้มหนึ่งล้านบาท
ครับ
ผมยังไม่เอาเลยไปรับเงินมาแล้วไปทรยศต่อวิชาชีพของเราไม่ใช่ครับ
ครับผม
ไอ้เรื่องลบเนี่ยมันก็เกิดจากธุรกิจจากการพนันยิ่งยุคที่เจริญรุ่งเรืองมันก็ยิ่งมีเยอะมันละเอียดอ่อนในการจ้างมวยล้มเพื่อที่จะเอาเปรียบซึ่งกันและกันวงการมวยเนี่ยมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ถ้าสมัยอดีตเนี่ยกู้บ้านกู้เมืองแล้วเป็นของพระราชามันเหมือนเป็นศิลปะประจำชาติ
อืม
ครับ
ฉะนั้นคนที่มาทำในสิ่งเหล่านี้นะ มันจะประสบความหายนะหมด
เมื่อกี้ได้ยินที่คุณทรงชัยพูดขึ้นมาถึงเรื่องของการพนันมันทำให้วงการมวยไทยตกต่ำลงไหมครับ
จะใช้คำว่าตกต่ำคงไม่ใช่เพราะว่าไอ้การพนันเนี่ยทำให้วงการมวยอยู่รอดนะ
อ๋อ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีคนที่เข้าไปตีตั๋วเล่นการพนันตอนนี้แทบจะไม่มีคนดู
อืม
เราก็ต้องไปอาศัยชาวต่างชาติอย่างเวทีลุมพินีเนี่ยฝรั่งสามร้อยคนเนี่ยหกแสนบาทนะ
ครับ
อืม
ครับ
คนไทยเนี่ยจะได้ก็ไม่กี่แสน
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เราต้องพึ่งฝรั่ง
อืม
ฉะนั้นการพนันเนี่ยมันเกิดจากที่จริงองค์กรเราเนี่ยต้องแก้แก้ข่าวนิดนึง
ครับ
ไอ้การพนันจากมวยเนี่ยมันส่วนน้อย
ครับ
เล็กๆเอง
อืม
ไอ้พวกที่เขาหยุดเล่นไปแล้วเนี่ยเขาไปเรื่องบอลเนี่ยบอลเนี่ยมัน
อ่า
มหาศาลมาก
ครับผมคือเท่าที่ผมเห็นผมรู้สึกเนี่ยรู้สึกว่าต่างชาติเนี่ยเขารู้จักมวยไทยมากกว่าแต่ความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามากกว่าคนไทยคนไทยดูจะเฉย
ต่างชาติเนี่ยมันมาจากจุดจุดเนี่ยผมเอามวยไทยเอายอดมวยไทยเนี่ยไปชกที่ฝรั่งเศสคุณเชื่อไหมว่าไอ้เจ้ารามอนเดกเกอร์เนี่ยไปชกแชมป์ยอดมวยเราเนี่ยนำพลหนองกี่ประยุทธ์ตาค้างเลยทีแรกเราไปดูถูกเขาเขามาเรียนรู้เรื่องมวยไทยนานแล้วพอเขาเรียนรู้เสร็จเขาศึกษาจากสรีระของเขาเนี่ยแล้วก็การฟิตซ้อมเนี่ยเหมือนฟุตบอล
ๆอ่า ครับ
เราจะไปสู้พวกเขาไม่ได้ไอ้การเตรียมตัวการซ้อมการอะไรเขาเตรียมพร้อม
อืม อ๋อ
แล้วทีนี้ตั้งแต่นั้นมามันก็บุกเบิกมาฝรั่งเข้ามาเมืองไทยฮอลแลนด์เข้ามาในเมืองไทย
อืม ในฐานะคนที่มีประสบการณ์ทางด้านมวยไทยมากที่สุดเลยคนหนึ่งเนี่ยนะฮะคิดว่าในอนาคตมวยไทยจะเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าตราบใดนะฮะที่ผมยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังยังไม่อยากให้วงการมวยถูกลืมไม่อยากให้ลูกหลานต่อไปก็พบกับความที่ว่าเอ๊ะมวยไทยมันหมดแล้วเหรอ
ผมเกิดมาจากมวยอ่ะให้ผมไม่ทำอย่างอื่นผมก็ไม่ถนัดผมก็เลยทำค่ายมวยผมแก่ไป ผมก็ต้องเป็นครูแล้วผมก็ต้องสอนศิษย์รุ่นใหม่ๆต่อไปเพื่อให้
อ๋อ
มวยไทยเนี่ยยังอยู่กับเมืองไทยครับ
ทั้งสองท่านเนี่ยต้องมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยเลยเพราะว่าหนึ่งเดียวที่ทั่วโลกยอมรับและกลัวเกรงก็คือมวยไทย
ครับ ครับอาวุธ
แล้วมันน่าภูมิใจอย่างหนึ่งนะฮะที่
อาวุธหนัก
ฮะ
เขาเขายึดถือว่าเป็นมวยไทยนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าย้อนไปจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็มีทั้งพม่าอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เรียกมวยพม่านะฮะ
ครับ
อ่าเรียก
อืม
เขาเรียกมวยไทยนะครับ
มวยไทย
ผมอยากจะเตือน เยาวชนของคนไทยนะครับเราอย่างอย่างผมพูดเงี้ยมันเรื่องเหมือนกับใกล้เกลือกินด่างคุณไปเล่นกีฬาอื่นๆเงี้ยแต่มวยไทยอยู่ตรงนี้เองคุณกับ
ครับผม ครับ
ก็อ๋อ
อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุดทำไมเราไม่มาสนใจตรงนี้เราไม่มา
ครับ
เล่นกีฬาของประจำชาติของเราตรงนี้
มวยไทยเนี่ยจะเป็นมรดกและเป็นสมบัติของคนทั้งประเทศลูกหลานต่อไป
ก็ต้องขอขอบคุณคุณทรงชัยมากนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องวงการมวยในวันนี้นะฮะ
ครับผม
ผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านคงเริ่มรู้สึกอยากจะรักษาศิลปะการต่อสู้ที่เป็น
ใช่อาจจะลุกขึ้นมาต่อยลมกันแล้วชกลม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณทรงชัยมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยยังไงวันนี้
โอ้เหนื่อยฮะถือว่าได้ความรู้ในแง่มุมของนักมวยเหมือนกันนะครับวันนี้ว่าทำไมก็ถึง
ครับผม นี่คือศิลปะที่ดี
ใช่
ดังที่สุดเหมือนกันนะของประเทศไทยการต่อสู้
ของโลกเลยก็ว่าได้
เออใช่โลกครับ
มวยไทยเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ผมต้องกลับบ้านแล้วแหละ
ใช่ฮะ
หรือจะอยู่ต่อ
ไม่ไม่อยู่แล้วฮะแค่นี้ผมจะเป็นลมแล้วฮะ
งั้นเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรายการหนึ่งวันเดียวกันวันนี้เปิดและก็พี่ซันนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ